ครับ ตอนนี้นะเพื่อนเราก็อยู่ที่เดือนออโต้รถบ้านนะเพื่อนก็อยู่ที่อาพระยืนขอนแก่นนะเพื่อนก็หาไม่ยากนะอันนี้เป็น Ep สองแล้วเพื่อนอยู่ทางนี้ก็คือเขาเรียกว่าอะไรนะอำเภอมันจา
ทางไปอำเภอมันจา
มันจาถ้ามาจากมันจาก็อยู่ขวามือ
ใช่ครับ
อ่า มองมาทางขวามือจะมีแถวแถวอัวเป็นฮงนะเพื่อนอยู่ขวามือนะ หรือปักหมุดมาเจอไหม
เจอครับเจอ
ปักหมุดมาก็เจอถ้ามาจากขอนแก่นนะเพื่อนก็จะอยู่ซ้ายมือติดกับมิสเตอร์ ดี ไอ วาย หรือมอเตอร์ไซค์ให้ดูป้ายว่านัดก็ได้ ก็จะเจออยู่ซ้ายมือ อ่า แล้วก็มาดูรถเขาเรียกว่า หัวเดี่ยวพารวย
เดียว
อ่า แป๊บเดียววิ่งงานก็คืนทุนละ เอาคันไหนก่อนดีนะฟุก
เอาคันนี้ก่อนได้ครับ
เอาคันนี้ก่อนเลย คันนี้เป็นไงบ้าง
ครับ เป็นเป็นแชมป์ครับปีสองพันสิบสามแล้ว
แชมป์ปีสิบสาม
ใช่
อ่า แบบนี้เลย อ่า ล้อ ล้อเดิมยางใหม่
เอา
อ่า แบบนี้เลย ปีสิบสามครับ ราคาเปิดอยู่ที่
สองแสนสองหมื่นเก้าพัน
สองแสนสองหมื่นเก้าพัน แล้วก็ที่สำคัญเงินสดลดไปหมื่นหนึ่ง
ใช่ครับผม
อ่า ล้างก่อนส่งมอบ แล้วก็เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้
ใช่ครับ
อ่า ดูห้องเครื่องก่อนเลย สีสันนี่แทบไม่ต้องดูเพื่อนๆ สีสันที่นี่เคลียร์สีสวยทุกคันนะ สีใสทุกคันเลย นี่
เดิมน็อตน็อตไม่ขยับ
แล้วก็
น็อตฝาไม่มีขยับ
อืม แบบนี้เลยเพื่อนๆ คานหน้าเดิมสวยเลย แบตเตอรี่ไปแบบนี้เลยนะเพื่อนๆ แล้วก็เพจ โตโยต้า ชัดเจนอยู่ครบแก้มด้านซ้ายสวยเลย ก็น็อตแบบนี้เลย เห็นไหมเดิมๆเลย แก้มด้านขวาแบบนี้เลย สวยๆ อืม เครื่องเป็นดีเซล สองพันห้าร้อย ซีซี
ใช่ครับ
อ่า เทอร์โบก็มีละเรียบร้อย แต่แรงม้าก็ประมาณ ร้อยยี่สิบ ได้นะ ประมาณนี้เนาะ แรงม้าก็จะน้อยลงมาหน่อย อ่ะ เดี๋ยวดูภายในให้
บี เอ็น ด้วยนะครับ
ตอนนี้เป็น วี เอ็น ด้วยเหรอ
ใช่ครับเป็น
เออนี่ไงเป็น วี เอ็น ด้วย
เป็น วีเอ็น
อ่ะ
ครับ
ถ้าเป็น วี เอ็น ก็จะอยู่ที่ประมาณ ร้อยสี่สิบสี่เนาะอ่า
ร้อยสี่สี่ครับ
มีข้อให้ไม่ถอดออก
ไม่ถอดครับ
ไปอย่างนี้นะ
ไปอย่างนี้เลยครับ
สแตนเลสตัวนี้ก็มีประมาณเป็นหมื่นอะ สองหมื่นต้องมีนะ เออ เหมาะกับบรรทุกเลย
ครบเลยครับพร้อมบรรทุก
พร้อมบรรทุก เป็นแชมป์ นี่ ทะเบียนมีเล่มพร้อมโอนทุกอย่าง
โชว์พร้อมโอนทุกอย่าง
อืม อ่ะ เดี๋ยวดูภายในให้
รถมือเดียวเลย
รถป้ายแดงในเล่มมือเดียวแล้วก็กุญแจครบสองดอกเลย
แจสอง
อ่ะ มาดูเลขไมล์เท่าไหร่อะคันนี้น้องฟุก
ร้อย
เลขไมล์เยอะไหม อ่ะ เดี๋ยวพี่ดูให้เลยนะ สดๆเลยนะ
ที่ร้อย
เลขไมล์ก็ทั่วไปคือสองแสนสองหมื่น
สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะมีปฏิสัมพันธ์กันนะคะ
อ่าประมาณนี้ อ่ะ คืนก่อน แล้วก็พวงมาลัย power มี airbag ให้สองใบเลยนะเพื่อนสมัยนู้นนะ แล้วก็เกียร์ธรรมดาห้าสปีด อ่า แดชบอร์ดเดิมๆสวยเลย โห ผ้าหลังคานี่กิฟมาก
เบาะหนัง
อืม เบาะไม่มีรอยขึ้นรอยนั่งเลยนะ เบาะสวย แล้วก็มีซีดีให้หนึ่งแผ่นนะ นี่ แอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอน เหมาะสำหรับแบบเข้าไร่เข้าสวนได้วิ่งงานได้เออ
ใช่
ส่วนคัน
อันนี้เป็น วี เอ็น
วี เอ็น แล้วด้วย
ร้อยสี่สี่แรงม้า
ร้อยสี่สิบสี่แล้วด้วยนะเพื่อน ส่วนคันนี้ถัดมา
วีโก้ปีสองพันสิบแปดครับ
อ่า รีโว ปีสิบแปดเท่าไหร่ครับ ราคาเปิดอยู่ที่
สองแสน เก้าหมื่นเก้าพัน
สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ก็แพงกว่าคันนั้น
แพงกว่า
นิดหน่อย สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
เป็น สองจุดแปดทีนี้
อ๋อ เป็นเครื่องดีเซลใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็คือเป็น สองจุดแปด แล้วเรียบร้อย
ใช่ครับ
ทรงแบบนี้เลย ถ้าให้เล่นก็เอาคันนี้ดีกว่าใหม่กว่า บวกเพิ่มนิดเดียวเนาะ
ใช่ ใช่ครับ
ได้ล้อเดิม แล้วก็ยางใหม่นะ ยางออตานิ อ่ะ ดูห้องเครื่องไหมอ่ะ ให้น้องเขาดูห้องเครื่องนะ สีสันนี่สวยเลย จอดกลางแดด อ่า ไล่มารุ่นนี้ก็จะมี เอ บี เอส ให้ละเรียบร้อย นี่แบบนี้เลยนะเพื่อนๆ แล้วก็เขาเรียกว่าน้ำยาหล่อเย็นชมพูชมพูเลย
ถูกเลย
นี่ คันหน้าเดิมสวยเลย อืม หน้าเดิมท้ายเดิมเพื่อนๆ นี่แผงฝั่งนี้ แบตเตอรี่เดิมยังเดิมดันศูนย์แล้วมั้งเนี่ย
ใช่ครับ
เออ แบตเตอรี่ไม่เคยเปลี่ยนเลย เหลือแค่มาดูเลขไมล์แล้วก็ทดลองขับนะ นี่คันนี้คันนี้เดิมเลย
ใช่ เดิมเดิมมากเลยครับคันนี้
อืม คันนี้เดิมจริงๆเลยเพื่อนๆ คันนี้สวย
ไม่ไม่น้อยรถไม่ค่อยได้ใช้งาน
เดิมๆเลย อืม เป็นข้อกแบบนี้ก็ไม่ถอดเหมือนกัน
ไม่ถอดครับแถมไปเลย
ไปทรงนี้เลยนะเพื่อนๆ คอกแบบนี้เลยนะ คอกเหล็ก
อะไรแพงมากเลยนะครับเนี่ยเหล็กยัง
เออ คอกเหล็กนะ
เหล็กยัง
นี่ ท้ายเดิมนะเพื่อน กันชนแบบนี้เลย อืม แล้วก็เป็นเอาสติกเกอร์มาแปะนะ มาดูให้นะ เลขไมล์เท่าไหร่คันนี้
แสนสามครับ
ไมล์แสนสามนะเพื่อน
ไม่น้อยรถไม่ค่อยได้ใช้งานครับ
แล้วก็ เบาะแบบนี้เลย สีดำหุ้มหนัง เดินด้ายสีแดง ภายในสวยเลยเพื่อนๆ แล้วก็พวงมาลัย power นะ มี แอร์แบ็กให้สองฝั่งเลย แดชบอร์ดเดิมๆ ไมล์แสนสามนี่ เอาไปก็ใช้งานได้อีกยาวๆนะ ห้าปีสิบปี วิ่งแป๊บเดียวคืนทุนนะ แล้วก็ผ้าหลังคาสวย แผงประตูฝั่งนี้ก็สวยแบบนี้เลย คันนี้เป็นไงบ้าง ทำแหนบยัง
ยังครับเดิมเดิมหมดเลย
แหนบเดิมหมดเลย
เดิมหมดเลยรถรถไม่ค่อยได้ใช้ไม่ได้บรรทุกหนักเลยครับ
อืม โอเค อืมอืมรถไม่ได้ค่อยบรรทุกหนักเท่าไหร่นะเพื่อนๆ
ใช้งานตามบ้าน
ไปทรงนี้เลยอืม
ตัด
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูคันอีกสามคันที่เหลือ ก็ อี พี สองแล้วเพื่อนๆ คันนี้น้องฟุกไม่ขายนะ ทรงได้มากเลยแต่ว่าน้องฟุกไม่ขายนะ เก็บไว้ใช้เองนะ คันนี้สวยทรงสวย
เราเก็บไว้ใช้ก่อนครับ
ส่วนคันนี้มาแล้ว
ใช่
รถเก๋งอีโคคาร์ไซส์เล็ก
ใช่ครับ
ราคาน่ารักเลยย่อมเยา
ใช่ครับหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท
หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท รถปีเท่าไหร่นี่คันนี้
ปี ปีสิบสี่ ปีปีสิบสี่ครับ
ปีสองพันสิบสี่ เกรดตัว E ไปทรงนี้เลยสีส้ม
ตรงนี้เลย
สีส้มคล้ายๆฟอร์ดนะ ส้มอิฐ ได้ล้อแม็กด้วย แม็กเป็นแม็กแฟชั่นนะ ทั่วไปนะเพื่อน ก็ดูภายในกันเลยดีกว่า แล้วก็หลังคงหลังคานี่กริปเลยนะ สวย ห้าประตูนะ เกรดตัว E
ห้าประตู
อืม อึ๊บโลโก้เดิมหมดเลยนะ แล้วก็ แผงประตูอะไรเดิมหมดเลย สวยๆ เข้ามาข้างในมีกลิ่นหอมนั่นเพื่อน ก็รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะ แล้วก็โช้ค โอเค ฝาหลัง แบบนี้เลย นี่ เห็นไหม แล้วก็สามารถพับเบาะได้ นี่ ขาย ขายทุกคันนะที่นี่ปึ๊บแล้วก็เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันต่อ เอ้ยเดี๋ยวดูภายในให้ก่อนกัน กุญแจมีครบนะ เป็นเกียร์แบบขั้นบันไดแบบนี้เลย แล้วก็พวงมาลัย power อ่าอะไรกับ แอร์ แล้วก็ซีดีได้หนึ่งแผ่นนะแดชบงแดชบอร์ดเดิมหมดเลย อ่า เกียร์แบบออโต้ขั้นบันได อึ๊บ ไปมาฝั่งนี้ สี่สูบเนาะคันนี้นะ ออกแบบห้องเครื่องแบบว่าโอเคมากเลยโล่งๆโตโยต้าก็เดี๋ยวล้างก่อนส่งมอบให้อีกทีนึงเนาะฝั่งนี้มันก็จะมีร่องรอย
ใช่ ล้างก่อนส่งมอบทุกคันครับ
ให้เห็นความเดิมอยู่เลย ซุ้มเบ้าโช้คด้านขวา ด้านซ้ายเม็ดอาร์คเดิมหมดเลย ฝั่งนี้ แบตลูกเล็กมากกระจิ๋จิ๋ว อืม คันหน้าตัวนี้ก็ต้องเปิดตัวนี้หน่อยนะเพื่อนๆแต่ก็ส่องให้นะ พยายามจับผิดแทนเพื่อนๆอยู่นะ ไม่มีรอยตัดรอยเชื่อมเท่าไหร่เลยอะ เห็นไหมเนี่ย เครื่องก็โอเค ไม่หยดไม่เยิ้ม
ไม่ไม่เดิม
อืม เบนซิน
เดิมๆเลยครับ
ไปได้อยู่นี่คันนี้เดิมหมดเลย
เดิม แค่ยังไม่ล้างล้าง
อืม อันนี้แบบว่ายังไม่ล้างนะ <laughs> ประมาณนี้ อ่ะ โอเค คันนี้ก็ถือว่าผ่านนะ
ไปเลย
คันนี้อะไรนี่วีโก้
Smart Cab
สมาร์ทแคปปะ
ใช่ครับ Smart Cab
รถปีเท่าไหร่คันนี้
ปีสองพันสิบเอ็ดครับ
ปีสิบเอ็ดราคาเปิดอยู่ที่
สองแสนเก้าพันบาท
สองแสนเก้าเท่าไหร่นะ
สองแสนเก้าพันบาท
เก้าพันตอนแรกนึกว่าเก้าหมื่น
ใช่
สองแสนเก้าพันคันนี้ ถ้าลดแล้วก็เหลืออยู่แค่ประมาณแสนปลายๆก็ได้แล้ว แบบนี้เลย
ตัว G
ตัว G ด้วยนะ เป็นตัวท็อป เครื่องเท่าไหร่พี่ สองพันห้า
สองพันห้า
เครื่องเป็น สองพันห้า ดีเซลเทอร์โบ แล้วก็เป็นแคปเปิดได้
ได้รถมือเดียวเลย
ปีเท่าไหร่นะ
สองพันสิบเอ็ดครับ
สิบเอ็ด ด้วย นี่แบบนี้เลยตัวเตี้ย ใช้งานได้อีกยาวๆนะ สีนี่สวยกริบเลยเพื่อนๆ
เดิมเดิมกิบนะครับ
อืม
บ้านเลย
สีกริบจริงๆนะคันนี้เป็น
บ้านแท้เลยครับ
ดี โฟร์ ดี ด้วยนะ แล้วก็ไล่มาฝั่งนี้ พื้นพกบะให้ แล้วก็กันชนท้ายมีให้ แบบนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันดีกว่า ฝั่งนั้นจะแคบไปนิดนึง เพราะว่าติดรถนะ อ่ะ ดูฝั่งนี้ โลโก้กระจกโตโยต้าเดิมหมดเลยนะ อ่ะ ดูกว้างๆเลย จับไปก่อนนะ อ่ะ แคปเปิดกันถึงนี้เลยเพื่อนๆ นี่ นี่ เฮ้ย คันนี้โอเคนะ ซอกงงซอกในสวยเลย นี่ แล้วก็ตัวนี้มีแคปให้ เบาะเป็นเบาะผ้านะรอยตัวนี้ก็สวยพวงมาลัย power airbag ให้สองใบเลยเนาะสมัยโน้นเกียร์ธรรมดาห้าสปีดนะแล้วก็ ซี ดี หนึ่งแผ่นนะ ผ้าตรงนี้แข็งๆผ้าหลังคาแบบนี้เลยโอเคเออคันนี้สวยเว้ยใช้ได้เว้ยเงินสดก็เหมือนเดิมนั้นเพื่อนลดไปเลยเบื้องต้นคันละหนึ่งหมื่นนะแล้วก็ล้างก่อนส่งมอบฟรีเปลี่ยนถ่ายของเหลวนี่ล้อแม็กเดิมอะไรเดิมหมดเลยยางยางน่าจะยางของมันเลยมั้งอืม
ใหม่
ยางใหม่ของมันเลยเนาะเฮ้ยถือว่าโอเคนะสภาพรถแบบนี้นะนี่ประมาณนี้นะแล้วก็คันสุดท้ายของคลิปนี้
ใช่ครับ
อ่ะแต่งแบบแนวโหดๆเลยกันชนหน้ามาหน่อยนี่ออฟโรดเลยเนี่ยได้ท้ายมาละท้ายตัวนั้นก็น่าจะมีประมาณ ห้าพัน ถึง เจ็ดพัน นะกันชนท้ายตัวนั้น
ใช่ครับ ท้ายเป็นอย่างดี
ล้อแม็ก กับยางชุดนี้น่าจะขอบเท่าไหร่สิบแปดวะ
ไม่ไม่หก
สิบหกวะให้น้องเขาดูนะ
ใช่ครับชุดนี้
สิบหก
ใช่ครับ
อ่าสิบหกแต่ว่าไม่ได้ใส่เป็นยางลุยนะยังเป็นใส่แบบยางแบบว่าแบบนี้อยู่นะ
ใช่ครับ
นี่ก็
สลิงอย่างดี
รถปีเท่าไหร่ครับคันนี้
รถปีสองพันสิบเอ็ดครับ
ปีสิบเอ็ดราคาเปิดอยู่ที่
ใช่เปิดสองแสนห้าครับ
สองแสนห้าเงินสดลดไปหมื่นหนึ่งได้ยกสูงเป็น
ครับ ใช่ครับ
วี เอ็น Turbo ก็คือเป็นดีเซล สองพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยสี่สิบสี่
ใช่ครับ
แรงม้านี่ได้ล้อล้อชุดนี้มีประมาณ สามหมื่น สี่หมื่น นะ
ใช่ครับ
ต้องมีนะแล้วก็เดี๋ยวดูภายในให้มีพื้นปุกบะให้นะแล้วก็มีอะไรให้อ่ะกันชนแถมให้ละเรียบร้อยโอ้เป็นเครื่องเสียงด้วยเหรอ
อ่าเป็นตู้เก่าเฉยครับ
อ๋อแต่ว่าเครื่องเสียงเราเอาออกไปแล้ว
ออกไปแล้ว
แต่เราก็คือให้ไปอย่างนี้เลย
ให้ไปอย่างนี้เลยครับ
เผื่อเผื่อเอาไปทำอ่ะ
เผื่อลูก ใช่อยาก
อ่าเผื่อเอาไปทำก็ใส่เข้าไปจะเพิ่มลำโพงกี่ดอกก็ได้ใส่เข้าไปแอมมียังแอมเอาออกหมดแล้ว
ไม่ต้องซื้อเพิ่ม ไม่ เอาออกไปแล้วครับ
อ่าก็ใส่แอมกับลำโพงเพิ่มนะประมาณนี้
จะได้เป็นจอบลูทูธ Android
นี่
ดู YouTube ได้
จอ YouTube ดูได้เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้หมดเลยพวงมาลัย Power นะแล้วก็เกียร์ธรรมดาห้าสปีดนี่แล้วก็อ่าผ้าหลังคานี่เลขไมล์เท่าไหร่เนี่ยคันนี้ดูเขียนไว้เขียนได้ไหม
นี่ ดูดูได้เลยครับ
อ่ะมาเดี๋ยวพี่ดูให้อย่างนี้นะ
สามประมาณแสนสาม
ไมล์แสนสามนะอ่ะดูสดๆนะเพื่อนไมล์แสนสามอ่ะโอเคเรียบร้อยแผงประตูฝั่งนี้ถือว่าโอเคนะสวยอืมสีดำโอเคเลยขนแมวคงแมวไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะรอยขนแมวนะอ่ะโอเคดูห้องเครื่องยังเออยังว่าแล้วลืมอะไร
ใช่
มันจะสูงหน่อยนะเพื่อนตรงนี้ โอเค น้องเขาตัวสูงพอดี ก็วันนี้ก็กันความร้อนเดิมๆหมดเลยนะ นี่เดิมหมดเลยสวย
งานหมดเลย
อืมแล้วก็ตรงนี้ก็อันนี้ แบบนี้ นี่น้ำยาหล่อเย็น ก็มาย้ำเตือนทุกครั้งนะเพื่อนมาทดลองขับแล้วก็ดูเลขไมล์ด้วยตัวเองก่อนนะ ก่อนตัดสินใจซื้อนะเพื่อน แล้วก็แบตเป็นแบตน้ำแบบนี้นะ สาม เค วันนี้ก็ใหม่หมดเลย แล้วก็แต่เป็นแต่แต่งด้วย แล้วก็เทคนิคอย่างหนึ่งก็คือเหยียบคลัตช์ก่อน รุ่นนี้มันจะมีปัญหาคลัตช์มันดังกึกกึกตอนถอนอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
เออกึกกึกคลัตช์ถ้าคลัตช์นิ่มเนี่ยก็คือโอเคเลย ก็เขาเจ้าของเดิมเขาจะดูแลมาตรงพวกน้ำมันเบรกน้ำมันคลัตช์ตรงนั้นอ่ะอยู่ด้วยกันหมดเลย
ใช่ตลอด
อีซูซุผมอ่ะแค่หกหมื่นโลก็ดังละ ถอนก็ดังกึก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 ละ ประมาณนี้นะ วิธีดูง่ายๆ คลัตช์นิ่มไม่นิ่มอะไรอย่างนี้ แล้วก็จับพวกท่อยางนะเพื่อนเนี่ยอย่างเงี้ย นิ่มๆนะ โอเคเลย ถือว่าผ่านนะ นิ่มๆเงี้ย อืม ไม่แข็ง อ่ะ ฝากเบอร์น้องฟลุกหน่อย
ครับ
เผื่อใครสนใจ
เบอร์โทร ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
สองแปดห้า
สองแปดห้า
สี่สองหกสอง
สี่สองหกสอง ก็ติดต่อน้องฟลุกได้ทั้ง ไอ ดี ไลน์ แล้วก็เบอร์โทรเลยประมาณนี้
ใช่ครับ
หรือว่าติดต่อเบอร์พี่เดือนโดยตรงเลย อ่ะ พี่พี่เดือนฝากเบอร์อีกหน่อย เดี๋ยวทิ้งไว้ให้สองเบอร์เลย
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
สองหกเจ็ด
สองหกเจ็ด
หกหกสี่สอง
หกหกสี่สอง ก็ติดต่อพี่เดือน หรือว่าพี่เดือนไม่รับติดต่อน้องฟลุกได้สองคนเลย
ครับผม
โอเคครับ คลิปนี้ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ